เออ อ่ะ ซ้อมไว้โม ซ้อมไว้ เออ ซ้อมพี่เมย์ไว้ เออ
โม เร็ว
มันก็เช็ค มันก็เช็ค เออ เออ ซ้อมไว้ เมย์เปิดขาหน่อยเมย์ เออ เปิดขาน้องหน่อยเมย์ เออ ฮะ
มาเจ้ากับพี่เมย์มานี่ ตัวใดเข้ามาบ่ได้
เมย์
เมย์จ๋าเพิ่นเที่ยงไงลูก เออ เพิ่นมีลูกเลย เพิ่นเป็นสาวเลย จะเล่นนมเพิ่น โม เบ้เบ้นะ
เออ แล้วเปิดขา เปิดขาให้ เออ ซ้อมไว้เมย์ ซ้อมไว้ เผื่ออนาคตอีก 2-3 ปีจะมีเมย์เอ้ย ซ้อมไว้ลูก ซ้อมไว้ ฮะ
โอ้ย
เออ ทำไมเปิดขาได้เมย์ เปิดขาให้น้องหน่อย เออ นะโมเอ้ย ฮะ
ลืมแม่ อ่ะ เร็วๆๆ กินอ้อย เร็วๆๆๆ ลาไปเร็ว เร็วๆ จ๋าอ้อย แม่จ๋ามันใช่
บ่ มื้อเช้าดูดนมพี่มิ่งตั้งโดนเนาะ
แม่นบ่
แม่เพิ่นเซย
เออ
แม่นบ่ที่ดูดนมมาเซย
เอาละ คำแพง
กินนมมา กินอะไร อ้อย เร็วๆๆๆ เอาพี่ พี่ เอา พี่ พี่ หลายเร็ว
เตี้ยเขายังกินเยอะ
เอา
มันสิว่าไหล
โม เอา อันนี้เร็ว
จังไปเติมเป็นที่
เอา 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 เอาละเร็ว เอา เอา
จังไปเติมเป็นตีห้องเรียนหา
ชวน สิชวนน้องเล่นได้เหรอ แม่จะชวนน้องเล่นนะ
เฮายังหยิบเลย
มันได้อาบน้ำนี่
เต้นได้ยังไงกำเลย
ขึ้น เต้นนอนบ่ม่วน
เออ ลืมแม่แล้วนี่ นะโมลืมแม่แล้ว เมย์จ๋าไม่มีนมให้กินเด้อ นะโม มันมีนมให้ดื่มนะ
คือพี่ตีเวลาเอาไปนี่บ่ยอมให้ไปเด้
เออ เบียดไว้
ลัดหลังเลยนี่คือว่าสิเอาไป
เอาเนี่ย กินอ้อยเร็ว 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 เร็ว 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 เร็ว
หาเพื่อนเล่นเหมือนกันนะ ลูกช้างนะครับ
เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้อยู่ซื่อแบบนี้เด้อค่ะ น้องเล่นออกของ
เมย์เอาในการเอาน้องเล่นแบบเหมือนเคยมีประสบการณ์มีลูกนะครับเมย์ พอซ้อมไว้เมย์เอ้ย เพื่ออนาคตข้างหน้า
เอา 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 ได้วะ
สนใจหยังเลยค่ะ กินอย่างเดียว เริ่มแล้วเริ่มนี่เริ่ม อันดับแรกก็ต้องสัมผัสว่าดูดนมได้บ่
กินแต่นมเขา
เตรียมกินแต่นมก่อน
อืม
โอ้ตรงนี้พี่เมย์จ๋ามีลูกอ่อนนะคะนี่ ลูกแบบไม่ได้คลอดเลยนะคะ
ทำไม
แบบไม่ได้คลอดเลยค่ะ
พ่อไปหาผู้บ่าวแล้วปีนี้
เออยังขออีก2 ปี อย่าพาไปหาผู้บ่าวเลยใจแตก
อืม
อืม
เเคลียร์ผู้บ่าวแน่ล่ะเนาะ
อืม
ให้ความคุ้นเคย
โอ้ยดีเลย
โอ้ยสิว่านี่
โอ้ยบ้าเอ้ยนี่ละบ้านี่อ้อยไปย่างถือว่าเกลือก็ดีเลย ตัวหัวคนเลยแล้วไปตัดปลายออกหมดเนาะ
เดี๋ยวหวานหวาน
นำ
แล้วก็เข้าใจดี
มามา
ว่าเขากับตัดให้เบิ่งอยู่ห้องเขาเข้าใจนะ
ไม่จ๋า
เขาก็เลยมาตามอยู่นะเทพว่าเนาะมาส่ง
ลูกไปโรงเรียนเลย
ตัดแจกจะมาแห้งก็ได้ถาม
แต่พ่อ
อืม
พ่อน้องเรียนได้ดีจังเลยพี่เมย์จ๋าบอกนะคะ
ดีที่มันตั้ง
เออเพิ่นไม่ได้มา ได้
นะโมนะโมไม่สนใจแม่เลย
ไปนับอยู่3,000
นะโม
ที่ละพันหนึ่ง
เออ
โอ้
เลยอันนี้คน
เอ้ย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 
2,000
วัดคนแล้ว
มันก็เลยไปมัดนะ
เออน่าเอ็นดู
มีผมนะครับว่าซั่น
ว่าอยู่น้อง ว่า
ฮะ
สวัสดคนแล้วสวัสดคนแล้ว
ก็ ตัดอ้อยต้นขึ้นแล้วอ้อย สอง
พี่เมย์อยู่น้ำผมบ่ครับ
อ้อยตกเนาะ คนตกคนเลยคน
โอเคคน กับพี่เมย์ก็อบอุ่นเหมือนมีเพื่อนเล่นนะคะ
เดินเราไปทำดีเลยก็เลยว่า ก็
ว้ายหลอกกินนมอีกแล้ว
เข้าใจ เข้าใจ
หลอกกินนมพี่เมย์จ๋าแต่โอ้ยภาพนี้น่ารักมากเลย
นะครับ
ก็รักน้องเมย์จ๋าเหมือนกันนะครับ
คือตัวกินนม
พยายามพยายาม
มันจะไรไหมนะนะโมย
น้องไม่มีน้ำนะคะ
โมเม โมเมยังสาวอยู่ไม่มีนมให้กินหรอก <laughs> นะ
ว่ามา
เออเมย์ซ้อมไว้เมย์เปิดขาหน่อยเมย์ เมย์เปิดขาให้น้องหน่อยอ่ะ <laughs> เออ นะครับ
พี่เมย์จ๋าตัวเท่าแม่โมเลยนะคะ
ฮะ ฮะ
อะไรพี่เป็นสาวก็มีน้ำดอกลูก
<laughs>
ไปหลอกกินนมสาวๆเลย นะโมได้สัมผัสทั้งนมอหย่างก่อน นมแม่
ทางดี
แม่หางดีไหมเอิ้นนมอหย่าง นมแม่กันไว้แม่เอิ้นอหย่าง
ฮะ
แล้วก็นมสาวนะคะนมสาวแม่โมก็สัมผัสมาแล้วนะ นโมสัมผัสหมดแล้วนะครับ แต่กระทั่งนมที่มีน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำนะครับ นะโมสัมผัส
<laughs> ไงโม <laughs> เออ
เลยค่ะสุดยอดเลย
เมย์จะนอนอยู่นี่บ่เมย์ เมย์
รักมากเลยน้องนโมนี่ หลอกดูดนมพี่มีจ๋าได้นะคะนี่ หลอกล่อให้แม่ไม่รักก่อนนะคะอันดับแรก ที่เหลือก็กินนมเองเลย
อืม
โอ้ยข้าวไม่เรียก มะพร้าวแม่โมหล่นแล้วนะครับ อ้าวแม่อันพี่เมฆไปยังไปท่าอีหยังใจน้องนอกแบบนี้ โอ้ยหัวออกไปก่อน งงงกันนะโมวะ อีหยังติดหัว
โอ้สมมติปล่อยโมเมไว้นี่จะเป็นยังไงเนาะทั้งคืนนี่ โมเม ควานเขียวว่ามันยังไงโมเมก็ไม่กล้านอนหรอกครับ น่าจะเป็นห่วงน้องนะครับ
ต้องมีน้ำเลย
อืม
ลองนะคะ เราต้องสัมผัสก่อนนะคะ กินเลยติดพี่เมจ๋าแล้วนี่เมจ๋ากลับบ้านบ่ได้ดอก
<laughs> กินนม เอ้า
ไปหลอกล่อก่อน
เอาเม อ่า
พี่จ๋ากินนี่
ดูจับเชือกพี่เมย์จับคอเชือกพี่เมย์ไว้เลยครับ เออ อืม
เบื่ออย่างนี้นะ ดอกก็เต่าปี มีเป็นสาวเด้อ
อืม
มีไม่ใจดีนะคะน้องน้องเพื่อนเลยค่ะ ประกวดเร็วๆหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่ค่ะ พี่เมย์จ๋าเจอเลยนะคะ
เมย์เป็นยังไง ฮะ เอาเป็นยังไงเมย์ ถามได้เหรอเมย์
โอ้แม่โมเริ่มโกรธแล้วนะ
นี่ถามได้มีความสุขทำไมเอ๊ะเอ๊ะ
อ้าว <laughs> อยากเมียอีก
เอ๊ะเอ๊ะ นี่ชุดหล่อเป็นไงนะโม
แม่โม
เป็นไง
มีสัญญาณเรียกนะคะนี่
เอ๊ะ
น้องโมมาหาไปย่องหน้าเลยค่ะ
จ๊ะเอ๋ เป็นไง ฮะ ป่ะเมย์ป่ะ กลับบ้านเราป่ะ เมย์จ๋า ดู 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 ดูนะโมจะกินนมพี่เมย์ อะ เอ้า เมย์รู้จักเปิดขาให้น้องเลยเมย์ เปิดนมให้น้องหน่อยเมย์ ซ้อมไหมเมย์ เมย์ซ้อมไหมครับลูก ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ แม่เปิดขาให้น้องหน่อยสิ เมย์เปิดขาให้น้องเมย์ <laughs> เมย์เปิดขาให้น้องหน่อยเมย์ เออ ซ้อมไว้เมย์ ซ้อมไว้ ฮะ สุดหล่อนะโม แหม แน่ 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 เออ ซ้อมไว้อะเมย์ ฮะ เมย์จ๋า ซ้อมไว้อะ เยอะ จะลอดท้องเมย์สบายเลยครับ <laughs> ลอดท้องพี่โมเมสบายเลย ฮะ เออ เปิดขาเมย์ เปิดขาน้องนู้นหน่อย จะไปกินฝั่งนู้นเลยครับ นะโมจะไปกิน ลองกินฝั่งนู้นเนาะ ดูลิ้นน้อง จับ เดี๋ยวจับน้ำนม ดึง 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 ดึงเต้านมพี่เมย์ โอ้ย ละเอ้ย พี่เมย์ยังสาว พี่เมย์ไม่มีนมหรอก เอ้ย เอ้ย มาเมย์ป่ะ กลับบ้านเราป่ะ ป่ะ ป่ะลูกป่ะ อยู่ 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 เพราะแม่น เพราะว่า เดี๋ยวจะพาพี่เมย์กลับแล้วนะครับ ค่ำแล้ว <coughs> เมย์จ๋า ป่ะ กลับบ้านเราอยู่ เมย์ มา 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 เมย์ เออ มา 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 เมย์มา บ่ อยู่เมย์ มา ป่ะ กลับบ้านเรา ป่ะ เมย์ก็ ไป ไป ออกไป เออ ไป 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 ลูกไป
เออ เก่งนะวะ
ไป ไป
เก่งนะวะ
นี่ ไปก่อนนะนะโม เดี๋ยวพี่เมย์มาใหม่เด้อ เออ เด้อ แม่ เออ เมย์จ๋าเยอะ เมย์จ๋าเยอะ มา เอาอะไรหน่อย โอ้ เอาอ้อยมาด้วย เอาอ้อยกลับไป แบกอ้อยกลับ อันใดกล้อง อันใดกล้องนี่บอก ฮะ มาเมย์ มา มา เยอะ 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 เมย์จ๋าเยอะปะ เอากล้องไหนกล้องนี่ คนละกล้องบอก ตะคุณ เออ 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 ขอบคุณครับ ไปเมย์ ไป กลับบ้านเราไป ค่ำเลยลูกไป นี่ <laughs> เดี๋ยววันหลังมาเล่นใหม่นะโม เดี๋ยววันหลังเล่นใหม่ กลับบ้านลูก กลับบ้าน กลับบ้านฝั่งนู้น ผิดข้างแล้วหนูอะ ผิดเส้นทางแล้ว <laughs> GPS นะครับ คายไว้แล้ว โอ้ ฝุ่นเมย์เอ้ย <laughs> ก็เส้นทางนี้นะครับ ก็เป็นเส้นทางจะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะเป็นรถพี่น้องควาญช้างนะครับ ที่วิ่งกันนะครับ เส้นทาง ไม่เหมือนเส้นทางหลักในหมู่บ้านนะครับ ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยสบายใจได้ครับ ป้ากิ่งเอ้ย ป้ากิ่งครับ สบายใจได้นะครับ ถ้ามาเดี๋ยวควาญเขียวก็จะคุ้มกันเองครับ นะครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ห้ามวิ่งนะแม่ ถ้าไปถึงแม่ ห้ามวิ่ง เข้าใจ เวลาเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ เวลาเหมือนเด็กก็เหมือนเด็ก เหมือนเด็กครับ นี่ แม่ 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 แน่ มานี่ มานี่ ร้องหาแม่เฉย มานี่ มาทางนี้ มา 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 จะไปสู้อะไรหนูหมา มานี่ มานี่ มาทางนี้ มาทางนี้ นั่น ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง อย่าวิ่ง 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 ร้องหาแม่เฉย แน่ แน่ โอ้ย มานี่ มานี่ มา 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 ไม่ต้องวิ่ง อย่าวิ่ง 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 ติดนิสัย ไม่เอา <laughs> ร้องหาแม่ครับ <laughs> โอ้ย เอ๊ะ ร้องหาแม่เฉย โตเป็นสาวแล้ว โอ้ย แน่ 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 ไม่เอา เอ๊ะ โตเป็นสาวแล้วยังร้องหาแม่ อี หนูนี่ ดูทำตัวเหมือนเด็ก <laughs> ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวก็ได้เห็นแม่แล้ว เดี๋ยวก็ได้เห็นแม่แล้ว แม่ อย่าวิ่ง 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 ไม่เอา ไม่เอา ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน นี่ มาทางนี้ มาทางนี้ ไม่ต้องเดิน <laughs> โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา โค่อย ค่อย ค่อย นี่ ไม่ต้อง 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 มา มา มานี่เม เอ๊ะ โตเป็นสาวแล้วทำตัวเหมือนเด็กไง ฮะ แน่ ค่อย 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 โอ้โห ฝุ่น มา มา มาทางนี้ <laughs> เม มาทางนี้ มาทางนี้ เหยียบไฟนั่น มาทางนี้ลูก มาทางนี้ มา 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 ใจเย็น ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็น แม่ ใจเย็น ใจเย็น นี่ เดี๋ยวต้องไปดักข้างหน้าไว้ มา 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 มาทางนี้เม อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เอ้า เอ๊ะ แม่ไม่หายหรอก เอ้า ก็อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ถ้าให้เธอวิ่งไปแล้วเธอจะติดนิสัยนะครับ เอ้า เฮีย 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 ไม่เอา อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ เออ มา มา ถ้าจะมา เอาอ้อยมาฝาก มา มาเก็บมา มาทางนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว ไป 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 เอาอ้อยฝากด้วย ไป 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 ไปบอกแม่ว่ายังไง ไป เออ เอาอ้อยให้แม่ เอา เอาอ้อยให้แม่ด้วย นี่ โอ้ ฝุ่นไหม <laughs> เออ นะครับ โอ้ ฝุ่น เฟี้ยง ให้แม่กินด้วย อ่ะ ตอนนี้โมเมกำลังบอกแม่ครับ เมื่อกี้หนูไปเจอนะครับ ไปเจอน้องมา ไปเห็นน้องมา บอกเม ฮะ เออ ตอนนี้กำลังคุยกันนะครับ คุยกันน่าจะบอกเรื่องนะครับ เมไปเจอน้องมา ไปเห็นน้องมานะครับ ตอนนี้ดูแล้วนะครับ เขากำลังทักทายกันพูดกันจากันนะครับ ดูนะครับ หนูไปเจอน้องมา น้องปลอดภัยดี น้องแข็งแรงดี นะ น้องร่าเริงดีมากเลย โอ้ อะไรแม่สาว จริงบ่ แม่สาวมาถามควาญเขียว จริงบ่ จริง ฮะ น้องจอยอ่ะ ฮะ โอ้ เคาะงวงด้วย นี่ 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 <laughs> นะครับ สวัสดีควานเขียวแม่มาทักครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่อรวีนะครับ สวัสดีทุก ๆ ท่านเลยนะครับ สวัสดีทุก ๆกำลังใจนะครับเมจ๋าสาวจ๋าสาวจ๋าก่อนสวัสดีค่ะก่อนสาวจ๋าแม่สาวแม่สาวจ๋าจ๋าก่อนลูกเมจ๋าเมเมจ๋าเมจ๋าเมจ๋าก่อนลูกเมเยี่ยมมาก <laughs> นะครับเมื่อกี้ไปหาน้องมานะครับ เมื่อกี้ไปเห็นน้องมา เมย์ก็มาบอกแม่สาวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไปเจอน้องมานะครับ แล้วก็แวะไปเล่นกับน้องนโมนะครับ ก็ได้กลับมานะครับ ที่เมย์จะไปไหนอีกเมย์เมย์ไปไหนลูก มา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 เร็วมาเร็วไปไปกลับที่นอนเราครับ กลับที่พักเราเมย์มา มาถอยมาเมย์จ๋ามา มาเร็วมาเร็วอย่าบอกนะจะชวนแม่ไปหาน้อง <laughs> มาเดี๋ยววันหลังจะพาไป เดี๋ยววันหลังให้พร้อมกันนี้ก่อน มามามา มากลับมากลับที่ห้องกลับห้องเรา เดี๋ยวให้พร้อมกันนี้ก่อนเมย์มา มาเร็วลูกมาเร็วอ๋อ ก็ได้คุยกัน มา ได้คุยได้บอกแม่แล้วว่า เมย์ไปเจอน้องมา นะครับ มาทางนี้มาทางนี้นี่เก็บมาเก็บมา เก็บอ้อยมาเก็บอ้อยมา มา เร็วๆลูก เก็บมา เก็บหอบมาหอบมานี่หอบมานี่ มาหอบมาหอบมาหอบมานี่ เอามากินเนี่ยเมย์หอบมานี่ลูกหอบมาหอบมาเนี่ยเอามากินนี่มากินที่ห้องตัวเองนี่ที่นอนตัวเองนี่เร็วเร็วลูกนี่หอบมาครับ มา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 เอ้ยเอ้ยเวลาเธอนะครับ เวลาเธอทำตัวเหมือนผู้ใหญ่ก็เหมือนผู้ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เวลาเหมือนผู้ใหญ่นะครับ ว่าง่ายสอนง่ายนะครับ เวลาบทรับบทเป็นผู้ใหญ่นะครับ <coughs> เวลารับบทเป็นนะครับ เป็นเรียกว่าอะไรครับ เป็นผู้ดีนะครับ หรือเป็นสาวที่เรียบร้อยนะครับ ว่าง่ายสอนง่ายอะไรประมาณนี้ครับ เวลาเธอรับบทนะครับ เวลาบทเป็นเด็กก็เด็กมากนะครับ เด็กแบบนะครับ เด็กจนไม่รู้จะเด็กขนาดไหนแล้วนะครับ เวลาบทเด็กนะครับ เวลาห้าวก็ห้าวนะครับ บทห้าวนะครับ บทห้าวของเธอนะครับ นี่เวลาเป็นผู้ใหญ่ครับ ก็ดูแบบเรียบง่ายนะครับ ว่าง่ายสอนง่ายนะครับ ดูเหมือนง่ายนะครับ ดูเป็นผู้ใหญ่นะครับ นะครับ นี่ <laughs> โอ้ เมย์จ๋า เมย์จ๋าก่อนลูก เมย์จ๋า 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 จ้า สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่าน ขอบคุณนะครับ ทุกๆ กำลังใจครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ เป็นไงเมย์ หืม หืม โอ้ ฝุ่นไหม ฝุ่นยังแบบนะครับ เมย์ ยิ้มหวานเลยลูก ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานแล้ว ยิ้มสวยๆ ครับ ยิ้มนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มาส่งนะครับ เมย์จ๋าเข้านอนนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ Good night นะครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกๆ ท่านเลยนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ สุขภาพพลามัยแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมย์จ๋า จ๋าก่อนลูก เมย์ เมย์จ๋า เมย์จ๋า จ้า